พื้นที่ของโครงการมูลนิธิชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงนะครับในอดีตเคยแห้งแล้งมากๆแต่ในปัจจุบันนะครับถูกศึกษาแล้วก็ทดลองนะครับให้ปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อใช้เป็นพืชพลังงานทดแทนแต่ผลผลิตของปาล์มน้ำมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ หัวหน้าครับปกติเนี่ยปาล์มน้ำมันเนี่ยจะต้องปลูกในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงแต่เรานำมาปลูกในพื้นที่ที่แห้งแล้งแบบนี้ทำยังไงครับให้ได้คุณภาพนั้นออกมาดีครับหัวหน้าครับ
ค่ะ การปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยก็ จะขึ้นอยู่กับ1คือพันธุ์ปาล์มด้วยนะคะ2ก็คือระบบน้ำนะคะของเราเนี่ยระบบน้ำที่จะสำคัญที่สุดเราก็ใช้ระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์นะคะและนอกเหนือจากการให้น้ำแล้วเราก็จะนำหญ้าแฝกเข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ด้วยเราจะปลูกหลากหลายวิธีมันจะส่งผลดีให้กับต้นปาล์มค่ะ
จำเป็นว่าจะมีการปลูกต้องระยะห่างจากตัวต้นปาล์มเท่าไหร่ครับหัวหน้าครับ
อ๋ออันนี้ประมาณ2 เมตรอะค่ะ
2 เมตร หัวหน้าครับหลังจากที่ได้ผลผลิตออกมาแล้วทำอย่างไรนะครับถึงออกมาเป็นพลังงานทดแทนครับหัวหน้าครับ
ก็นำผลผลิตที่ได้มาส่งที่โรงงานผลิตไบโอดีเซลแล้วก็โรงงานอันนี้จะอยู่ในพื้นที่ของเราอันนี้แหละค่ะโรงงาน
อ๋อ ครับว่าจากพื้นที่แห้งแล้งนะครับก็ได้รับการพัฒนาจนสามารถปลูกปาล์มน้ำมันได้และยังมีโรงงานผลิตน้ำมันไบโอดีเซลอีกด้วยเรียกได้ว่าได้ผลดีมากๆเลยล่ะครับ